ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นงาน jewelry นะครับ งานต่างหูหยกนะฮะ หยกลูกค้านำมาเองนะครับ อันนี้คู่นี้ก็ มันหยกไม่ค่อยเข้มนะจืดๆตัวจริงก็เข้มเหมือนเดิมหน่อยแต่หยกแท้นะฮะ เพราะว่า มันตรงนี้มันยังมีเข้มเป็นทรงของเขานะครับ จืดๆเป็นซาลาเปาแบนๆนะฮะ จริงๆบางบางหยกบางอันก็จะเป็นซาลาเปาสูงๆอันนี้จะแบนๆนะครับ ก็เลยเอาแบบให้ลูกค้าดูว่าถ้าอย่างนี้น่าจะเหมาะกับวัยมากกว่า ลูกค้ายังเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยก็เลยเอาเป็นเขี้ยวนี้ เขี้ยวเป็นแบบเตยมันเป็นเขี้ยวครับมันก็จะ ดูไม่เถอะทะ ถ้าอันใหญ่ๆมันก็จะหนาไปก็เอาเตยแบบนี้ให้เขานะ บวกกับด้านหลังก็ มันจะได้ดูไม่หนาไปครับก็เลยทำเป็นจานจานแล้วก็รองแล้วก็หุ้มแล้วก็ล็อกเลย มันจะดูทำให้มันเป็นโชว์ตัวตัว ตัวหยกมากกว่าตัว body นะฮะ เป็นทอง สิบแปด เค นะฮะอย่างนี้ ก็หยกลูกค้านำมาเองนะครับหรือจะให้ทางร้านหาให้ก็ได้นะครับผมแต่นี้ลูกค้านำมาเองก็เลย เลือกแบบเป็นแบบนี้ส่วนตัวทองทั้งหมดที่ใช้ก็อยู่ประมาณ สองจุดเจ็ดห้า กรัมนะครับ ยังไม่ถึงสลึงนะฮะ ก็ไม่หนักมากนะครับ ก็สวยดีนะครับผมว่าใส่แล้วก็เห็นชัดดี จริงๆจะให้เตยมันแคบลงนี้นิดนึงก็ได้ไม่ไม่สูงก็ได้นะครับแต่ กลัวเดี๋ยวมันหลุดนะฮะก็เลย เอาเตยประมาณนี้ไว้ก่อน โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็ ท่านใดที่ชอบดูงาน jewelry งานกรอบพระนะครับก็ฝากกดติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี ด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ